ฟองสบู่ใกล้จะแตกแล้วค่ะคำเตือนจากประธานาธิบดีเกาหลีใต้นะคะ ออกโรงเตือนค่ะ ว่าตอนนี้ภาคอสังหาริมทรัพย์ของประเทศตัวเองนะคะ มีความเสี่ยงที่จะเจอกับภาวะฟองสบู่แตกค่ะ แล้วก็กลัวว่าจะซ้ำรอยนะคะ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศญี่ปุ่น จนทำให้เศรษฐกิจถดถอยมาแล้วนั่นเองค่ะ สำนักข่าวบลูมเบิร์กรายงานค่ะ บอกว่าอีแจมยอง ประธานาธิบดีเกาหลีใต้ ได้ออกโรงมาประกาศเตือนนะคะว่าตลาดอสังหาริมทรัพย์ของประเทศเกาหลีใต้นั้นกำลังอยู่ในภาวะฟองสบู่ที่ใกล้จะแตกค่ะ และยังหนุนให้ธนาคารกลางเกาหลีใต้หรือ บี โอ เค นะคะ คงอัตราดอกเบี้ยนโยบายเอาไว้ โดยให้เหตุผลนะคะว่าการลดดอกเบี้ยในช่วงนี้อาจจะมากระตุ้นการเก็งกำไรในภาคอสังหาริมทรัพย์ค่ะ แล้วก็อาจจะนำไปสู่วิกฤตเศรษฐกิจ เช่นเดียวกับที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วในประเทศญี่ปุ่นเมื่อในอดีตค่ะ ประธานาธิบดีอีระบุนะคะว่าสาธารณรัฐเกาหลีใต้นั้นกำลังนั่งอยู่บนระเบิดเวลาลูกใหญ่ค่ะ ก็คือการลงทุนเกินตัวในภาคอสังหาริมทรัพย์ ซึ่งถ้าหากเกาหลีใต้ลดดอกเบี้ยลงในตอนนี้ จะยิ่งไปกระตุ้นราคาที่อยู่อาศัยที่กำลังเป็นปัญหาใหญ่ในประเทศตอนนี้ได้ ซึ่งผู้นำของเกาหลีใต้ก็มองนะคะว่าธนาคารกลางนั้นตัดสินใจถูกต้องแล้วที่ตรึงดอกเบี้ยเอาไว้แทนที่จะปรับลดลงมาค่ะ แล้วก็ย้ำนะคะว่าดอกเบี้ยที่ลดลงจะไปมีผลต่อการกู้ยืมที่ง่ายขึ้น แล้วก็จะยิ่งก่อให้เกิดการบิดเบือนโครงสร้างทางเศรษฐกิจได้ค่ะ ซึ่งที่ผ่านมาได้ถูกกระตุ้นนะคะโดยตลาดที่อาศัยหรืออสังหาริมทรัพย์มาอย่างยาวนาน ทำให้วันนี้อสังหาได้กลายเป็นสินทรัพย์ที่นักเก็งกำไรใช้ในการสร้างความมั่งคั่งมากกว่าใช้ในการอยู่อาศัยจริงค่ะ และในขณะเดียวกันก็เกิดปัญหานะคะว่าคนเกาหลีทั่วไปกลับไม่สามารถซื้อบ้านได้เนื่องจากราคาสูง แม้กระทั่งคนที่ซื้อไปแล้วนะคะ ก็ยากลำบาก เพราะว่าต้องมาแบกรับภาระหนี้เป็นจำนวนมากค่ะ ซึ่งผู้นำของเกาหลีใต้ก็ย้ำเลยนะคะว่าเกาหลีใต้ตอนนี้กำลังเดินอยู่บนเส้นทางเดียวกับญี่ปุ่นในอดีตค่ะ ราคาบ้านอยู่ในระดับสูงติดอันดับโลก หากปล่อยให้สถานการณ์นั้นยังคงเป็นไปต่อ ฟองสบู่ย่อมแตกอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และเมื่อถึงตอนนั้นเกาหลีใต้ก็จะเจอกับวิกฤตรุนแรง ไม่เพียงแค่ในทางเศรษฐกิจนะคะ แต่ว่าจะไปกระทบกับทุกภาคส่วนของสังคมด้วย นอกจากนี้นะคะ ประธานาธิบดีอีก็บอกด้วยค่ะว่าปัญหาของเกาหลีใต้ไม่ได้อยู่เพียงแค่ระดับของอัตราดอกเบี้ยเท่านั้นนะคะ แต่ว่าเกิดจากบทบาททางการคลังที่ยังไม่เพียงพอค่ะ แล้วก็ขาดการใช้นโยบายเศรษฐกิจระดับชาติเชิงบูรณาการ ซึ่งควรจะมีการใช้นโยบายที่มั่นคงและต่อเนื่องและมีประสิทธิภาพค่ะ สำหรับกรณีของประเทศญี่ปุ่นที่ถูกพูดถึงค่ะ เหตุการณ์ดังกล่าวนะคะเกิดขึ้นในช่วงประมาณปลายทศวรรษที่ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ค่ะ ญี่ปุ่นเคยถูกคาดนะคะว่าจะขึ้นเป็นเศรษฐกิจอันดับที่หนึ่งของโลกได้ แต่หลังจากนั้นเกิดภาวะฟองสบู่สินทรัพย์แตก แล้วก็กลายเป็นจุดเปลี่ยนของทิศทางทั้งหมด ทำให้เศรษฐกิจของญี่ปุ่นนั้นต้องเข้าสู่ภาวะถดถอยยาวนาน และเกิดเงินฝืดขึ้นมาในยุค หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ถึงปี สองพัน ค่ะ ราคาที่ดินนั้นตกลงอย่างต่อเนื่องกว่า สิบ ปี ตลาดหุ้นเองก็ใช้เวลากว่า สามสิบ ปีนะคะ จึงจะกลับมาฟื้นตัวได้เต็มที่อีกครั้งหนึ่ง ตัดภาพกลับมาที่เกาหลีใต้กันบ้างค่ะ ราคาของบ้านที่อยู่อาศัยของเกาหลีใต้ณตอนนี้ยังคงพุ่งขึ้นอย่างต่อเนื่อง หรือพูดง่ายๆ แพงไม่หยุดค่ะ ข้อมูลล่าสุดณวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ระบุเอาไว้นะคะว่าราคาห้องชุดในกรุงโซลปรับขึ้นต่อเนื่อง สามสิบแปด สัปดาห์ติดต่อกันค่ะ เป็นการสะท้อนให้เห็นเลยนะคะว่าความต้องการของตลาดที่อยู่อาศัยของประเทศนี้ยังคงแข็งแกร่งอยู่ แม้ว่าที่ผ่านมารัฐบาลของอีแจมยองได้พยายามแล้วนะคะในการออกมาตรการควบคุมภาคอสังหาหลายครั้ง นับตั้งแต่วันที่เขารับตำแหน่งเมื่อช่วงกลางปี หลังจากเกิดปัญหาทางการเมืองของเกาหลีใต้ เรื่องการประกาศกฎอัยการศึกจนนำไปสู่การถอดถอนอดีตประธานาธิบดียุนซอกยอนนั่นเองค่ะ หลังจากที่เขารับตำแหน่งนะคะเมื่อช่วงเดือนมิถุนายน รัฐบาลของอีแจมยองได้ออกงบประมาณพิเศษมากกว่า สองหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ หวังจะเอามากระตุ้นเศรษฐกิจที่ซบเซานะคะ จากปัญหาการบริโภคในประเทศที่อ่อนแรง และแรงกดดันจากนโยบายภาษีการค้าของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำของสหรัฐ ซึ่งประธานาธิบดีอีแจมยองระบุนะคะว่านโยบายการคลังที่ทำอยู่นั้นยังไม่เพียงพอต่อการฟื้นตัวอย่างยั่งยืนค่ะ รัฐบาลนั้นจำเป็นต้องขยายการลงทุนตามสาขาเทคโนโลยีขั้นสูง เช่นปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ เพื่อมาช่วยวางรากฐานสำคัญต่อการฟื้นเศรษฐกิจระยะยาวได้ค่ะ และนอกจากนี้นะคะยังกล่าวถึงภาพบวกของตลาดทุนเกาหลีใต้ค่ะ หลังจากที่รัฐบาลนั้นพยายามเพิ่มประสิทธิภาพและลดกฎระเบียบในตลาดนี้ และพบว่ามีเงินทุนกำลังไหลออกจากอสังหาริมทรัพย์เข้าสู่สินทรัพย์ทางการเงินที่มีประสิทธิภาพมากกว่า แต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะ เมื่อประธานาธิบดีอีถูกถามนะคะ ถึงคำมั่นที่เคยให้ไว้ในการผลักดันดัชนีคอสปีไปสู่ระดับ ห้าพัน จุด และเข้าร่วมดัชนีตลาดพัฒนาแล้ว เรื่องนี้ประธานาธิบดีเกาหลีใต้ก็บอกนะคะว่าวันนี้ยังไม่มีกรอบเวลาที่ชัดเจนค่ะ แต่ระบุเอาไว้นะคะว่าจำเป็นต้องมีการปฏิรูประบบกฎหมาย ความน่าเชื่อถือของนโยบาย และการสื่อสารกับนักลงทุนต่างชาติให้มากขึ้นค่ะ แล้วก็ย้ำค่ะ รัฐบาลนั้นจำเป็นต้องดำเนินนโยบายเพื่อลดการเก็งกำไรในอสังหาริมทรัพย์ แล้วก็ผลักดันเงินทุนนะคะ ไปยังภาคเศรษฐกิจที่สร้างผลผลิตจริง เพื่อรักษาโมเมนตัมเชิงบวกนี้เอาไว้ให้ได้ค่ะ ประธานาธิบดีอีแจมยองนั้นไม่อยากจะให้มีการลดดอกเบี้ยค่ะ กลัวว่าจะไปกระตุ้นการกู้ยืมในภาคสังหาได้นะคะ ขณะที่ธนาคารกลางเกาหลีใต้เองก็ตรึงดอกเบี้ยไว้ค่ะ เนื่องจากกังวลเรื่องของภาระหนี้ครัวเรือน ปัญหาหนี้ครัวเรือนเป็นข้อกังวลหลักๆสำหรับธนาคารกลางเกาหลี หรือว่า Bank of Korea หรือ บี โอ เค ค่ะ หากมีการลดอัตราดอกเบี้ยนะคะ ก็จะยิ่งไปกระตุ้นความต้องการในตลาดที่อยู่อาศัย และผลักดันให้ระดับหนี้สูงขึ้นไปอีกได้ค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้การประชุมครั้งล่าสุดของธนาคารกลางเกาหลี เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมา ธนาคารนั้นประกาศคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายเอาไว้ที่ระดับ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เป็นการคงดอกเบี้ยครั้งที่สามติดต่อกัน และเป็นการหยุดการปรับขึ้นดอกเบี้ยตั้งแต่เดือนพฤษภาคม โดยให้เหตุผลนะคะว่าหนี้ครัวเรือนเป็นความเสี่ยงหลักที่ต้องเฝ้าระวังค่ะ ซึ่งการตัดสินใจครั้งนี้เป็นไปตามความคาดหมายของนักเศรษฐศาสตร์ที่รอยเตอร์สำรวจเอาไว้ค่ะ แล้วก็เกิดขึ้นนะคะหลังจากการบังคับใช้มาตรการด้านอสังหาริมทรัพย์ที่เข้มงวดมากขึ้นในกรุงโซล มีเป้าหมายเพื่อการควบคุมการกู้ยืมค่ะ แถลงการของธนาคารกลางเกาหลีใต้นะคะระบุว่าอัตราเงินเฟ้อที่ทรงตัวและแนวโน้มการเติบโตทางเศรษฐกิจที่ดีขึ้นเป็นเหตุผลหลักๆในการคงอัตราดอกเบี้ยเอาไว้ แล้วก็แจ้งนะคะว่าตอนนี้กำลังติดตามเสถียรภาพในตลาดที่อยู่อาศัยและหนี้ครัวเรือนอย่างใกล้ชิดค่ะ แล้วก็ระบุด้วยนะคะว่าอุปสงค์ในประเทศคาดว่าจะฟื้นตัวต่อเนื่องโดยมีแรงหนุนจากการบริโภคและการส่งออกที่มีแนวโน้มว่าจะยังคงเป็นไปในทิศทางที่ดีไปอีกระยะหนึ่งค่ะ เนื่องจากภาคส่วนเซมิคอนดักเตอร์ที่แข็งแกร่ง ขณะที่มาตรการล่าสุดนะคะของรัฐบาลเกาหลีใต้ที่จะมาช่วยสกัดการเก็งกำไรในภาคอสังหาริมทรัพย์หรือว่าป้องกันการเกิดภาวะฟองสบู่แตกค่ะ ล่าสุดก็คือกลางเดือนตุลาคมที่ผ่านมาสื่อเกาหลีใต้รายงานนะคะว่ารัฐบาลนั้นได้ออกกฎระเบียบเพิ่มเติมที่เข้มงวดมากขึ้นค่ะ ซึ่งรวมไปถึงการจำกัดวงเงินกู้ที่เข้มข้นกว่าเดิม แล้วก็ถูกนำมาใช้นะคะครอบคลุมพื้นที่มากขึ้น คือมากถึงทุกเขตทั้ง ยี่สิบห้า แห่งในพื้นที่ของกรุงโซล รวมถึงอีก สิบสอง พื้นที่ในจังหวัดคยองกี ซึ่งอยู่ติดกันค่ะ ซึ่งจากเดิมนั้นมีการบังคับใช้เพียงแค่ สี่ เขตในพื้นที่กรุงโซลเท่านั้นค่ะ ความเห็นจากนักวิเคราะห์จาก Bank of America ค่ะ ระบุไว้ในบันทึกนะคะเมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมค่ะ ระบุว่าเงินเฟ้อด้านที่อยู่อาศัยในกรุงโซลนั้นเป็นประเด็นที่สำคัญที่สุดนะคะสำหรับผู้กำหนดนโยบายในปีนี้ ซึ่งเป็นข้อจำกัดที่สำคัญสำหรับการผ่อนคลายเพิ่มเติมในช่วงครึ่งหลังของปี สองพัน ห้าร้อยสิบแปด พร้อมตั้งข้อสังเกตด้วยนะคะว่าราคาบ้านในใจกลางกรุงโซลเร่งตัวขึ้นอีกครั้งในช่วงกลางเดือนกันยายนที่ผ่านมาค่ะ แม้ว่าจะมีมาตรการชะลอความร้อนแรงก่อนหน้านี้ทั้งในช่วงเดือนมิถุนายนแล้วก็กันยายนค่ะ ผู้นำหลายประเทศนะคะกดดันให้แบงก์ชาติลดดอกเบี้ยลงค่ะ แต่ไม่ใช่สำหรับเกาหลีใต้ณวันนี้นะคะ ที่ดูเหมือนว่าปัญหาเรื่องฟองสบู่ในภาคอสังหาริมทรัพย์นั้นยังคงเป็นโจทย์ใหญ่ที่ท้าทาย และถ้าหากแตกขึ้นมาจริงๆ ย่อมมีความเสี่ยงที่ตามมาไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ